Preview. Preview.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับในช่องดูสกอร์ .net นะฮะวันนี้ฟุตบอลวันพฤหัสบดีครับยังคงมีไทยลีกลงทำการแข่งขันกัน2เกมนะครับเป็นสุพรรณบุรีครับเจอกับทางฝั่งของราชบุรีนะครับแล้วก็เชียงใหม่เจอกับการท่าเรือไทย FC การท่าเรือ FC นะฮะชื่อเปลี่ยน 2-3 รอบนะครับเมื่อวานนี้ก็ตามคาดครับ1คู่ที่ BG ปทุมยูไนเต็ดผมบอกแล้วว่าน่าจะเสมอไม่ชนะแน่นอนแล้วนะฮะแล้วสุดท้ายก็โดนอัด2-0คา คลอง3เลย ครับแพ้ 2-0 เลยนะฮะแหมคุณเจติพัฒน์สวัสดีพี่เจติพัฒน์พี่หญิงเรพี่ปัทมานะครับบอกกินเจแล้วใช่ไหมครับก็มีท่านหนึ่งบอกว่าพี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐไปเลยฮะเดี๋ยวรอกันสัปดาห์หน้าแล้วกันครับเมื่อวานเพิ่งเจอแกไปแยงจมูกมานะครับต้องตรวจ ATK ทุกๆอาทิตย์นะแกก็บอกว่าเซ็ง นะครับเจ็บจมูกแถมแพ้อีกต่างหากนะครับแพ้ 2-0 เลยก็เดี๋ยวเอาใหม่ฮะรอถ่ายชลบุรีเนี่ย PPTV นะครับก็ย้ำอีกทีครับสัปดาห์นี้ออกฟรีทีวีเนี่ยเป็นทางฝั่งของ ประจวบเจอสมุทรปราการวันอาทิตย์วันเสาร์จะเป็น เชียงรายลงสนามก็รอติดตามชมแล้วกันเจอกับหนองบัวพิเชีย นะครับวันเสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับเมื่อวานนี้ก็ดูวอลเลย์บอลใครดูวอลเลย์บอลบ้างครับยกมือขึ้นครับเมื่อวานไทยชนกันเองนะฮะนครราชสีมาเจอกับสุพรีมชลบุรี วันนี้ 6 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งจะเป็นชิงที่3แล้วก็ชิงชนะเลิศจะเป็น 6 โมงครึ่งนะครับน่าดูมากขอเรตติ้งเยอะๆเลยนะฮะทางช่อง36นะครับอ่ะวันนี้ไปลุยกันเลยครับ สุพรรณเจอกับราชบุรีนะครับราชบุรีเนี่ยโอ้ฟิตเต็มถังเลยครับหลังจากที่ เล่นแป๊บเดียวนะครับกับเกมล่าสุดที่ยกเลิกไปเพราะว่าฝนตกนะฮะสนามตัวเองด้วยนะฮะราชบุรีมิตรผลนะฮะวันนี้ครับสุพรรณจะไม่ชนะราชบุรีครับนะฮะแต่ถามว่าราชบุรีจะเอาชนะได้เลยหรือเปล่าผมว่าไม่ใช่ผมว่าออกที่ผลเสมอกันนะครับคู่นี้ส่วนคู่ที่2ครับ เชียงใหม่เจอกับการท่าเรือนะครับวันนี้ผมดูเชียงใหม่มา2เกมนะฮะตรงกลางเนี่ยโหหลวมโครกเลยนะครับเจอกับท่าเรือวันนี้ไม่น่ารอดนะฮะแม้ว่าจะออกท่าเรือจะออกไปเยือนที่เชียงใหม่ก็ตามนะครับวันนี้ผมว่าท่าเรือชนะ 2-0 เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไทยลีก2คู่นะครับผมให้ท่าเรือชนะแล้วก็ทางฝั่งของสุพรรณกับราชบุรีเสมอกันนะครับนี่คือไทยลีก2เกมนะฮะติดตามชมได้เย็นวันนี้น่าจะมีช่อง5กับ GMM 25ถ่ายทอดสดส่วนวอลเลย์บอลก็ดูทีมชาติไทยได้เลยนะครับติดตาม2คู่3โมงครึ่งแล้วก็6โมงครึ่งได้เลยตามเวลาประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ